ธัญญาประกาศหักแม่แท้ๆ ทักไปยืมเงินใครประกาศขอไม่รับผิดชอบ เมื่อปีที่แล้วธัญญาอาร์สยามได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนในเฟซนะคะ ถ้าแม่หนูทักยืมเงินใครห้ามให้ยืมเด็ดขาด เพราะหนูจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นอีกแล้ว หนูโพสต์นี้หนูไม่มีทางเลือกแล้ว จริงๆหนูแก้ปัญหาเดิมๆมาให้เป็นล้าน แล้วหนูก็ยอมและให้โอกาสแม่เสมอ นับสิบ แต่ครั้งนี้ถ้าใครจะมองว่าหนูอกตัญญูหนูก็คงยอมรับค่ะ เพราะตัวหนูเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้ว จริงๆหนูไม่เคยปล่อยให้แม่ลำบาก หรือหนูเองตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ขอโทษทุกคนที่ต้องเป็นลูกแบบนี้ หนูขอเลวคนเดียวที่ต้องโพสต์แบบนี้ เพราะไม่มีเงินไปใช้หนี้ให้ใครแล้วพอกันที ล่าสุดเรื่องก็แดงขึ้นมาอีก ธัญญาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประเด็นนี้แล้ว ครั้งนี้ระบุว่ามันคงเกิดขึ้นอีกครั้งจริงๆ ขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่าน ที่แม่หนูทักไปยืมเงิน ก่อนอื่นต้องบอกตรงนี้นะคะว่าหนูไม่ได้เดือดร้อน หากแม่ทักไปบอกว่าหนูไม่มีเงิน ขอยืมเงินใครและใครให้ยืม หนูขอไม่รับผิดชอบนะคะ หนูได้ให้เงินเดือนแม่เดือนละ 30,000 บาททุกเดือน ทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอด ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เลือกจะทำแบบนี้อีกครั้ง ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ จะรักตัวเองแล้วก็เดินหน้าต่อไป ไหวเหมือนทุกครั้ง ตลอด 4 ปีที่เกิดขึ้นมาตลอด